สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมจะมาให้อาหาร ให้อาหารนกค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเป็นบ้านให้อาหารนกนะคะ อาหารนกจะอยู่ในนี้นะคะ แต่นี้ ต้อมเอามาใส่ไว้ตรงนี้หน่อยนึงแล้วแต่อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่นะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นฤดูหิมะอยู่นะคะ นกก็ค่อนข้างจะหาอาหารลำบากนะคะ ต้อมขอ <laughs> ขอเอาอาหารไว้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อนค่ะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋า เป็น ลื่น เป็นเม็ดเม็ดทานตะวันค่ะ มองเห็นไหมเนาะต้มต้มจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าวันนี้มันจะมีแสงแดดเนาะแสงแดดแล้วทีนี้ต้อมจะมองมองในกล้องไม่เห็นนะคะ มันจะมืดค่ะ ก็จะมีเม็ดทานตะวัน แล้วก็มีเม็ดอ่าข้าวบาเล่ มีเม็ดทานตะวันที่แกะเปลือกแล้ว แล้วก็ยังไม่แกะนะคะ ท่านผู้ชม ก็มีเม็ดอะไรอีกก็ไม่รู้ค่ะ มัน มันมันแบบ เม็ดเล็กๆกลมๆอะค่ะ ต้อมไม่รู้นะคะ ว่ามันมันมันชื่ออะไรนะคะ อันนี้มันจะเปิดฝาได้นะคะ ต้อมก็จะใส่ไปอย่างนี้ค่ะ <laughs> อันนี้พอก่อน <laughs> แบ่งอันอื่นบ้างนะคะ เอาเอาใส่อันเล็กนะคะ ท่านผู้ชม มันก็มีหลายอย่างนะคะ ท่านผู้ชมมีแบบเป็นเป็นเป็นก้อนแบบ ทำเป็นเหมือนข้าวปั้นก็มีนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ดูแล้วเหมือนเขาไม่ชอบนะคะ เขาจะชอบแบบเป็นเป็นเม็ดอย่างนี้มากกว่าเดี๋ยวต้อมขอ ขอเปิด <laughs> ขอวางก่อน ขอวางก่อนนะจ๊ะท่านผู้ชม แบ่งปันกันค่ะ แบ่งปันกัน อุ้ย อุ้ยอุ้ยหกหมดเลยค่ะหกหมดเลยจ้ะ อันนี้ค่อนข้างจะเปิดยากหน่อยนะคะ แต่ต้อมก็ไม่ใส่เยอะหรอก ใส่ทีละ ไม่เต็มดี ใส่แค่ใส่ได้นะคะ จะมีทั้งนกเหมือนนกกระจิบบ้านเรา แล้วก็เหมือนนกแซงแซว ขออีกนิด อีกนิดนึงอีกนิดนึง จริงๆต้อมเอามาเยอะอยู่นะคะ แต่ว่า <laughs> ต้อมเดินมาแล้วมัน มันลื่นหิมะ มันล้ม มันขวอุ้ย ไม่เป็นไรค่ะ หล่นที่พื้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าก็จะมีนกตัวเล็กๆค่ะ เขาจะบินลงมาที่พื้นแล้วเขาก็จะเก็บกินที่ที่พื้นด้วยนะคะ อันนี้ อันนี้ขอเปิดฝาก่อนนะคะ ต้อมเหลืออยู่ไม่เยอะ ตอนเช้าๆนะคะท่านผู้ชมนกก็จะบินมาเกาะกินแล้วก็บางทีเขาก็มาเกาะตรงนี้แล้วเขาก็จิกๆแล้วมันก็เขี่ยแล้วมันก็จะตกหล่นเต็มพื้น พื้นหิมะทีนี้ก็จะมีนกบางตัวที่ที่ไม่ชอบเกาะกิ่งไม้ข้างบนนะคะก็มากินข้างล่างกับพื้นนะคะแล้วก็อย่างผลไม้ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋า เนี่ยค่ะตอนตอนที่มันยังไม่เหี่ยวมันจะเป็น มันจะเป็นสีแดงนะคะสีแดงสดใสมากชื่อลูกอ่าต้นปี ปีระยานะคะอันนี้นกก็กินนะคะแต่นี่เขา ปีนี้ทำไมเขากินไม่หมดก็ไม่รู้ค่ะก็ยังก็ยังเหลืออยู่นะคะก็ยังยังเหลืออยู่ก็แห้งเหี่ยวไปแต่พอหมดฤดูกาลหิมะละลายหมดแล้วเข้าฤดูร้อนก็เขาก็จะร่วงหล่นไปอ่ากิ่งใหม่เขาก็จะแตกขึ้นมาแล้วก็มีดอกแล้วก็มีลูกใหม่อีกนะคะสวยงามค่ะต้นนี้นะคะท่านผู้ชมจะสีสีส้มสีออกแดงๆแล้วก็สีแสดสวยงามสดใสค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาวิถีชีวิต บ้านๆ <laughs> โอ้ยขอวางก่อน บ้านๆที่พวกเราอยู่ตามประสาแล้วก็เกื้อกูลธรรมชาติซึ่งกันและกันนะคะไม่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะวันนี้มีแสงแดดนะคะท่านผู้ชมเมื่อเช้า อากาศอยู่ที่ลบสิบสองแต่ณเวลานี้ต้อมออกมานี่ลบอยู่หกองศาเซลเซียสค่ะก็ยังคงหนาวอยู่เช่นเดิมนะคะค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ